สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับวันนี้นะครับผมมีออเดอร์รายการจัดส่งต้นพันธุ์ทุเรียนให้กับเพื่อนสมาชิกของเราที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ โซนจัดส่งก็แถวแถวสนามฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้เรามีหมอนทองนะครับต้องบอกว่าผมเกริ่นนิดนึงนะหมอนทองรุ่นนี้นะครับเป็นหมอนทองที่ผมทำแล้วเพื่อเปิดจำหน่ายในช่วงประมาณสักต้นปีปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วผมเปิดเลยว่าถ้าใครสามารถซื้อฝากได้ผมเลี้ยงให้ถึงเดือนมีนานะครับ ลูกค้าท่านนี้ของเรานะครับก็มาเลือกซื้อด้วยตัวเองที่สวนนะครับวันนั้นเขาก็มาซื้อทุเรียนเบญจพรรณไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปสองพ่วงรถนะครับ ส่วนชุดนี้ก็เป็นชุดที่ฝากซื้อนะครับฝากเลี้ยงนะครับ ก็ประจวบเหมาะครับกับวันนี้ผม record วันนิดนึงนะครับอ๋อผมบันทึกวิดีโอให้ดูนะครับ เอ่อ วันนี้วันที่สี่เดือนสี่ครับปีหกห้าวันจันทร์ สิบโมงยี่สิบสามนาทีห้าสิบแปดวินาทีนะครับกับตรงนี้นะ ก็ใช้คำว่า late มานิดนึง late มานิดนึงเพื่อจะมาบอกว่าผมผมสะดวกวันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ late มานิดนึงไม่เป็นไรนะครับก็เลี้ยงให้กันไปวันนี้ก็เป็นวันที่เรียกว่าพร้อมที่จะจัดส่งแล้วนะครับ กล้าพันธุ์เนี่ยนะดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับเป็นต้นพันธุ์ที่เพื่อนสมาชิกของเราท่านนี้นะสามารถนำปลูกได้ทันที สามารถนำปลูกได้ทันทีนะครับเป็นไม้ที่ ยอดตันหมดแล้วนะครับยอดตันหมดแล้ว สวยงามสมบูรณ์นะครับสวยงามสมบูรณ์นะเดี๋ยวผมจะทำจอกว้างๆให้เพื่อนสมาชิกดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้ครับ กับ พันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับ เข่ง ผมเปิดอยู่ที่ต้นละ ต้นรวมเข่งนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้นะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเข่งครับ ก็ยังมีรองลังอยู่บ้างนะครับแล้วก็มีต้นใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งครับก็ใหญ่กว่าประมาณหนึ่งนะครับ อยู่ที่ สองพัน บาทเพื่อนสมาชิกสามารถมาดูได้นะครับ เพื่อนสมาชิกสามารถมาดูได้ตอนนี้จะมีรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย กับ สองพัน นะครับ ใครที่สนใจ อยากจะปลูกนะครับโทรมาลองคุยกับผมได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า ครับ นะครับผมหรือ add LINE มาได้ครับที่ แอท ไซน์ เค ไอ เอ็น จี พี เอ เอ็น ดี ยู อาร์ ไอ เอ เอ็น ครับ ก็ เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับ ง่ายๆครับเราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ คุณสามารถค้นหาเราได้ที่ Google Map เลยนะครับพิมพ์ว่าลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ และที่ผมไลฟ์อยู่ตรงนี้นะครับณที่สินค้านี้กำลังจะขึ้นอยู่ที่สาขาสำนักงานใหญ่ครับ สินค้ายังมีรองลังให้กับเพื่อนสมาชิกกับหมอนทองรุ่นนี้อยู่นะครับ สนใจมาดูได้นะครับแต่ลองลังนะครับแต่ไม่ได้มีให้สำหรับทุกคนที่ ช้ากว่านะครับใครที่เร็วกว่าคุณก็จะได้ไปแบบลูกค้าของเราท่านนี้ครับ สวยงามพร้อมปลูกนะครับระบบรากเดินสมบูรณ์แล้วนะครับปลูกได้เลยโดยที่คุณแค่ผ่าเข่งแล้วลงปลูกทันทีนะครับทันที รดน้ำไม่ถึง อะไรให้พร้อมนะครับต้นนี้จะโตไวมากนะครับต้นนี้ความสูงก็อยู่ประมาณสักเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบสองเมตรอยู่ประมาณนี้นะครับโดยเฉลี่ยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็พร้อมปลูกนะครับพร้อมปลูก แล้วก็มีมูซังคิงครับสำหรับรุ่นนี้ก็เรียกว่าน่าจะหมดละนะครับเหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับรุ่นนี้เป็นมูซังคิงรุ่นโตครับรุ่นโตเข่งนะครับ ในราคาที่ดีลพิเศษด้วยซ้ำนะครับราคาดีลพิเศษที่ผมจัดจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกไปนะครับ รุ่นนี้หมดแล้วแต่ให้ดูเป็นเป็นคร่าวๆเป็นตัวอย่างครับกับพันธุ์ทุเรียนมูซังคิง ก็ เดี๋ยวทำจะทยอยเลี้ยงให้มันโตอย่างนี้มากขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่กำลังสนใจที่จะสั่งซื้อแบบนี้นะครับมูซังคิง รอติดตามกันครับแต่ถ้าเป็นต้นถุงต้นถุงนะครับมีอยู่ต้นถุงมีอยู่ต้นโตๆนะครับมาดูกันได้นะครับ มาโฟกัสที่หมอนทอง มาโฟกัสที่หมอนทองอ่ามีต้นมีสองต้นนี้ด้วยครับพี่พี่พี่คนขับรถเขาซื้อเพิ่มนะครับ อ่าตัวเล็กๆมีนะครับ เบื้องต้นนะครับก็มีรถ มีรถมารับครับรถมารับแต่ต้องบอกว่ารถนี้เป็นรถของ บริษัทของลูกค้าเรานะครับเป็นรถพ่วงนะครับ น่าจะเอาข้าวมาส่ง ดูเดาๆนี่ผมเดานะได้เอาข้าวมาส่งนะครับ ทางโซนภาคตะวันออกนะครับแล้วก็มาซื้อไป ก็เดี๋ยวเราขึ้นสองพ่วงนี้นะครับก็ สบายๆครับแต่ถ้าเพื่อนสมาชิกบอกว่าผมอยากจะได้อย่างนี้บ้างนะครับ ก็เรามีบริการเป็นรถคอกเช่าหรือว่าเป็นรถหกล้อยาวได้นะครับก็ สามารถคุยได้ครับส่วนค่ารถเนี่ยก็มาคุยได้นะครับตามพื้นที่นะหรือเพื่อนสมาชิกอยากจะมาซื้อเองก็ได้นะครับไม่มีปัญหา กับตรงนี้ครับ ชุดนี้ที่เห็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ผมมีชุดหนึ่ง สองพัน บาทสูงกว่านี้นะครับสูงกว่านี้ รุ่นนี้นะครับ ใครที่สนใจ สามารถมาดูได้นะครับสอบถามกันได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่าของที่เหลือที่เรากำลังจะจัดเซตเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาเดินกลับนิดนึงนะครับระหว่างที่ ระหว่างที่ทีมงานของผมกำลังทำสแลนอยู่นะครับเดี๋ยวให้พาเดินดูนิดนึง เดินกลับไปดูกันอ่าเขาเย็บสแลนอยู่นะครับสแลนก็ซื้อที่เพิ่มได้นะครับในการคุมเพื่อสมาชิกของเราก็ซื้อไปนะครับ เพื่อให้ต้นกล้าพันธุ์เนี่ยได้รับการโปรเทคในการเดินทางที่ดีที่สุดนะครับ เดินกันครับเดินกันที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สาขาสำนักงานใหญ่นะครับโซนด้านขวามือนะครับก็จะเป็นโซนที่ไว้บริการเพื่อนสมาชิกที่มาซื้อกล้าพันธุ์นะครับ ก็มีทั้งร้านกาแฟนะครับแล้วก็ มีของกิน ขบเคี้ยวนะครับ ให้มาการเที่ยวหรือการขึ้นของเนี่ย ไม่น่าเบื่อนะ ไม่น่าเบื่อนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูนิดนึง โอเค นะครับ ตรงนี้ครับผม มาได้มาได้เลยครับคุณจะรู้สึกว่าคุณมาที่ที่นี่แล้วคุณจะไม่รู้สึกเคว้งคว้างแน่นอนนะครับไม่ว่าไม่มีความรู้สึกถึงความน่าเบื่อนะครับ ซื้อต้นพันธุ์กับเรานะครับ โอเคผมพาดูตรงนี้นะครับผมพาดูตรงนี้ตรงนี้มูซังคิงเขายกไปแล้วเห็นไหมโล่งเลย คือลูกค้ามาดูตอนที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ยลูกค้าบอกว่าเหมา เอาหมดนี่เลยนี่เขาบอกผมงี้เลยนะเหมานะครับ อ่าตรงนี้ครับที่เราคัดให้กับลูกค้าไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมต้องจัดล็อกอีกทีหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ ยังมีรองรังอยู่ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดล็อกใหม่แล้วเดี๋ยวเอาเอา อย่างอื่นเข้ามาวางเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้จะมีรุ่น พันห้า กับ สองพัน รวมๆกันอยู่ตรงนี้นะครับ สองพัน มีอยู่ทางหัวโน้นนะครับเนี่ยแล้วก็มีรุ่น พันห้า อยู่นะครับที่เราคัดกันไปเมื่อกี้นะครับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่ ที่ยังอยากจะสนใจ ปลูกรุ่นนี้อยู่ใช้คำว่าระบบรากเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ระบบรากสมบูรณ์แล้วคุณสามารถลงปลูกได้เลยนะครับ กับตรงนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆกันอย่างนี้โอเค เข้าไปซูมๆกันครับ ก็น่าจะมีเป็นเอ่อเป็นร้อยอยู่นะน่าจะมีเป็นร้อยอยู่นะครับแต่ไม่รู้ร้อยเท่าไหร่นะครับ ใครที่สนใจก็ มาดูมาเลือกมาดูมาชมกันได้ครับ เป็นไม้เลี้ยงแสงจัดนะครับถ้าทุกท่านเห็นตรงนี้นะทุกท่านเห็นถึงความเป็นแสงแดดจัดนะครับแสงแดดจัดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ ที่ผ่านกระบวนการผลิต กระบวนการเลี้ยงจากลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับจะเป็นไม้ที่ไม่ได้กลัวแดด ถ้าแดดไม่ได้จัดถึงระยะที่เรียกว่า sunburn นะคือแดดปกติเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยนะครับไม้เราเนี่ย คุณปลูกกลางแจ้งได้เลยโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องพังสแลนอะไรเพิ่มเติมเท่านั้นแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีการจัดล็อกกันนะครับเดี๋ยว นี่นะครับ สวยๆนี่เขาคัดเพิ่มคัดเติมอย่างนี้นะครับมาดูมาชมกันได้ครับ ให้ดูกันคร่าวๆตรงนี้นะครับกับบรรยากาศตรงนี้นะ ผมพาดูตรงนี้สำหรับคนที่กำลังสนใจนะครับเอ่อ ต้องบอกว่าสวยทุกต้นนะสวยทุกต้นนะครับ แต่ที่ผมคัดเนี่ยคือผมคัดให้มันเป็นไซส์เดียวกันสำหรับการจัดส่งเพื่อสมาชิกของเราท่านนี้นะครับเพราะว่าเป็นไม้ ไม้เดียวการสั่งซื้อนะครับ นี่สวยๆ ให้ดูใบนะครับ แบบนี้ครับเพื่อนสมาชิกของเราทุกท่าน เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับอยู่ที่จันทบุรีนะครับอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวรายละเอียดคอมเมนต์ ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปในวิดีโอนี้เลยนะครับวิดีโอนี้เลยให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจ สั่งซื้อนะครับสั่งซื้อ แล้วพบกันครับที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ณตรงนี้คือสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ เดี๋ยวถ้าสาขาสองมีโอกาสได้ไปถ่ายไลฟ์ให้ทุกท่านดูหรือถ่ายคลิปวิดีโอท่านดูเดี๋ยวจะอัปเดตกันครับตอนนี้เรามีไม้รองรังให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจปลูก อยู่มากนะครับอ้าผมพาเดินดูอีกแปลงนิดนึงนะครับที่เรากำลังไลฟ์ทีเดียวเลย เดินสักครู่เดินสักครู่อีกครั้งหนึ่งส่วนโซนที่ผมกำลังเดินไปตรงนี้นะครับแต่ผมไม่ได้แวะเข้าไปหรอกคือโซนเบญจพรรณ นะครับจะเป็นทุเรียน ที่ไม่ใช่หมอนทองนะครับหลากหลายสายพันธุ์อยู่อยู่ในเวิร์กนี้หมดเลยนะครับทุเรียนหายากๆทุเรียนแปลกๆนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูสำหรับเพื่อนสมาชิกที่อยากได้ต้นทุเรียนที่เป็น ถุงนะ อ่าบอกว่าเข่งผมก็ไม่ไหวหรือว่า สะดวกที่เป็นถุงเนี่ยเดี๋ยวดูกันได้ครับเดี๋ยวดูกันได้พาเดินดูนิดนึง นะครับ อยากได้โตหน่อยเนาะ อ่ารายละเอียดการการติดต่อเดี๋ยวผมอ่านให้อยู่ในวิดีโอด้วย นะครับ ตรงนี้ครับผม เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับมีเอ่อมีทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ ไอ จี Twitter นะครับ มีเบอร์โทรเบอร์โทรกลางเบอร์โทรสุดท้ายนะครับ แล้วก็คุณเห็นด้านล่างนะครับที่ add LINE ส่งลงกล่องนะครับสามารถสั่งซื้อได้สำหรับรุ่นลงกล่องนะเว็บไซต์มีนะครับนี่ ชัดเจนนะครับเว็บไซต์มี กิ่งพันธุ์ durian ครับคุณสามารถไปดูรายละเอียดข้อมูลได้นะ เดี๋ยวรอเขาขึ้นกันของกันนิดนึง โอเค อ่ะมากันนะ เดี๋ยวให้พี่เขามานับสินค้ากับเราด้วย นะครับผมพาดูด้านในนิดนึง นี่ครับด้านใน ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะเริ่มเปิดจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจแล้วนะครับก็จะมีสามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ห้าร้อยอยู่ในนี้นะครับ ต้องบอกว่าผม มันมีหลายรุ่นในนี้เพราะว่าเป็นไม้ที่เรายังไม่ได้ทำการคัดไซส์ออกมาในการจัดจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิก นะครับ ใครที่ใช้จำนวนเยอะๆไม้โตๆนะครับผมบอกเลยเลยว่า คุณกำลัง จะได้ไม้ที่ ดีมากๆนะครับเพราะว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงแสงจัดจริงๆแล้วก็เลี้ยงกันแก่งๆเลยนะครับ เลี้ยงกันแก่งๆเลยนะเลี้ยงกันแบบแก่งๆเลยนะครับถ้าคุณอยากได้ ทำสวนทุเรียนแล้วก็คุณอยากได้ไม้สไตล์ character แบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือใครอยากได้ไม้ถุงนะ ให้ดูใครอยากได้ไม้ถุงนะครับต้องบอกว่าผมยังไม่ได้คัดไซส์นะ มีสามร้อย สามห้า สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยอยู่ประมาณนี้นะครับยังไม่ได้คัดไซส์นะ ถ้าคัดไซส์เด็กทีหนึ่งนะครับผม เพราะว่าทุเรียนนะครับมันเป็นมันไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดามันคือ สินทรัพย์นะครับมันเป็นตัวที่จะสร้างรายได้ให้เรานะครับสำหรับคนที่ปลูกเยอะๆนะครับใครสนใจปลูกเยอะๆคือเราวางระบบท่อน้ำเราทำสวนอย่างดีแล้วนะครับ ทำดีทุกอย่างแล้วนะครับเราก็จะเลือกต้นพันธุ์ที่เหมาะสมแข็งแกร่งไปปลูกนะครับเพื่อส่งเสริมระบบที่เราวางไว้นะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราก็ ขอเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของท่านนะครับ แล้วพบกันครั้งหน้าครับ กับบรรยากาศอะไรตรงไหนนะครับหรืออัปเดตอะไร มาดูได้ครับมาสนใจสั่งซื้อได้ครับที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า หรือแอดไลน์ครั้งครับที่ แอส ไซ kingpandurian นะครับหรือ กิ่งพันธุ์ durian คือสะกดนะ S I K I N G P A N D U R I A N ครับหรือเข้าดูเว็บไซต์ของผมได้ง่ายๆครับว่าพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับว่าทุเรียน dot thai พิมพ์ภาษาไทยเลยครับทุเรียน dot thai เดี๋ยวมันจะ redirect ไปที่เว็บไซต์หลักของเราครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลน์นี้ครับคลิปวิดีโอนี้ครับสวัสดีครับ